สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวมรกตโคลัมเบียกันนะคะ ใสมาก ดูดิ คือเนื้อมันจะใสมากเลยนะ มรกตโคลัมเบียค่ะ จะไม่ทึบนะคะ โปร่งแสง อันนี้ตัวเรือนเป็นทองคำขาวนะคะ มรกตล้อมเพชร เรามีเซอร์ด้วยจาก HGT รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ ขนาด สี่จุดหนึ่งเก้า กะรัต Emerald Cut นะคะ Emerald Cut คืออะไร Emerald Cut ก็คือนี่ไง เป็นสี่เหลี่ยม เจียระไนเป็นสี่เหลี่ยม เป็นขั้นบันไดนะคะ แล้วก็ลบมุมด้วย ลบมุมเหลี่ยมด้านข้างออกสี่มุม แบบนี้เรียกว่า Emerald Cut นะคะ มรกตตามความเชื่อเป็นอัญมณี แห่งการเรียกทรัพย์ด้วยสายมูเนี่ย ลอง ลองมูได้นะ <laughs> สวยไหม สวยมากเลย ตอบแทนให้ว่าสวยมาก ใครอยากจับจองเป็นเจ้าของหรือกำลังมองหาของขวัญชิ้นพิเศษนะคะ สามารถติดต่อสอบถาม หรือสั่งซื้อได้เลยนี่ที่ร้านนี้ Amollada and Jen Luxury Gems นะคะ เรายินดีให้บริการ search ใน Facebook ก็ได้ชื่อนี้เลยค่ะ หรือว่า Instagram ก็คือ เอ เจ Luxury Gems นี่อ่ะ รีวิวกันให้ดูอีกรอบหนึ่ง ใสๆเลย รีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ที่ร้านเรามีสินค้าอื่นอีกด้วยนะคะ ใครต้องการของขวัญชิ้นพิเศษหรืออยากจะได้เพชรอัญมณีชิ้นอื่นๆ สามารถทักเข้ามาสอบถามหรือว่าส่งแบบมาสั่งทำได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ